สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ขายดีมากเลยของทางเพจอิสกินภูเก็ต from Korea นะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากเลย แม่ค้าก็เลยวันนี้จะลองแบบ กินเองดู เพราะว่าลูกค้าบอกว่าทานแล้วเห็นผลดีมากก็เลยแบบอยากลองดูบ้าง แล้วก็แบบช่วงนี้ค่ะสิวขึ้นแบบ เยอะเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเลือดหรือเปล่า ก็เลยจะลองกินดูว่าสิวจะหายหรือเปล่า เพราะตัวนี้กินแล้วมันจะแบบฉ่ำน้ำมากนะคะทำให้ผิวแบบดูฉ่ำน้ำผิวเด็กลง แล้วก็ ผิวดูแบบเนียนได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ ราคา 430 บาทนะคะ ราคาถูกมากแล้วก็ได้ตั้ง 1 กระปุกได้ตั้ง 60 เม็ด กินก่อนนอนนะคะ วันละ 1 เม็ด 2-3 อาทิตย์แรกเราอาจจะกิน 2 เม็ดต่อคืนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะแม่ค้ากินวันละเม็ดพอเปลือง กินก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินดู เม็ดก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ เม็ดก็จะประมาณนี้สีขาวๆ กลิ่นก็จะเหมือนกับคอลจากปลาทะเลอะค่ะ เพราะคอลลาเจนส่วนมากจะทำมาจากปลาทะเลน้ำลึก อันนี้แม่ค้าจะลองกินคืนนี้คืนแรกนะคะ วันละเม็ด เดี๋ยวลองกินดู กินก่อนนอนนะคะ นี่ กินจริงให้ดูเลยจะได้เชื่อ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผิวมาให้ดูว่ามันเห็นผลเหมือนกับที่ลูกค้าบอกจริงไหม แต่เพื่อนที่เกาหลีก็บอกว่ากินดีนะคะ ก็เลยแบบแม่ค้าก็เลยลองดู เผื่อสิวมันจะลดลงเพราะช่วงนี้แบบสิวเห่อขึ้นเต็มหน้ามาก เรียบร้อย กินเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปนอนได้ เห็นเขาบอกว่าตื่นขึ้นมาก็คือหน้าจะฉ่ำน้ำแบบเหมือนกับหน้าที่เราแต่งเลย แต่ที่จริงเราไม่ได้แต่งหน้า เราแค่กินตัวนี้เท่านั้น กินดี เดี๋ยวแม่ค้าลองสักหมดกระปุกก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งว่ามันเห็นผลเป็นยังไงสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ